สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเว้าจาภาษาเกษตร ผมอยู่กับพี่ประดับปินนาคเป็นเจ้าของสวนประดับพันไม้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอเมืองนะพี่นะ
ครับ ครับผม
พี่ประดับนี่เมื่อก้อนนานี่พี่ประดับนี่เป็นเจ้าของ ผู้ปลูก ไผ่สร้างมนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไผ่สร้างมนในประเทศไทยที่ขายอยู่ณปัจจุบันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกจากแหล่งของสวนประดับพันไม้ มีไผ่สร้างมนและก็ไม้ผลอีกหลายชนิดใส่คำว่าทุกชนิดผลแล้วกันหลักๆสำคัญนะปัจจุบันนี้พื้นที่เท่าไหร่นะพี่พื้นที่
ก็สี่ร้อยกว่าไร่ครับ
มาเขาเขาอีกนิดนึงเข้ามาใกล้
ครับ
พื้นที่สี่ร้อยกว่าไร่สี่ร้อยไร่เด้อเอาไหมสี่ร้อยไร่พื้นที่ที่บริเวณนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นเป็น
บ่อบ่อลูกรังเก่า
บ่อลูกรังเก่าเป็นแปลงบักม่วง
ครับผมเพาะกล้าไม้ครับ
กล้าไหม
ครับ
ที่นี่เมื่อนี่มาในนามของสหกรณ์การเกษตรกุดูจำกัด ที่นี่มาศึกษาเบื้องงานมาเบื้องการบริหารจัดการคนงานมาเบื้องการแบ่งปันผลประโยชน์ว่าผมเข้าใจว่าเป็นสวนเดียวในประเทศไทย สวนเดียวในประเทศไทยที่ใช้บริหารจัดการคนงานโดยบ่ได้ใช้ค่าจ้าง แต่ว่าใช้วิธีแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันการการแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันนี่แปลกกว่าที่อื่นมาเนี่ยระบบคอมมิวนิสต์ก็เฮ็ดบ่ได้แต่ว่าคนที่เฮ็ดจังซี่ได้ระบบการบริหารต้องเข้มแข็งต้องมีความเข้าใจอ้าวมีอันนี้นี่จังนี่อ้าวขอเบิ่งรายการเบิ่งอันนี้ให้นะ อืม
<laughs> รถขนต้นไม้ครับ
อันนี้เป็นรถขนต้นไม้
รถขนกล้าไม้ครับผม
อ่านี่พัฒนาไปฮอดรถขนกาไม้อ่ามาคุยกันต่อ นอกจากมาศึกษาเบิ่งงานมาเบิ่งการบริหารจัดการการบริหารจัดการของพี่ประดับเนี่ยสิ่งที่ผม ทึ่งและก็ภูมิใจมากที่สุดเลยคือการบริหารจัดการคนงาน ตอนแรกๆเฮ็ดอยู่ผู้เดียว ทำคนเดียวแต่ว่าณปัจจุบันนี้ขยายออกไปออกไป
ครับผม
มีแนวร่วมมีทั้งชาวบ้านทุกคนเมื่อเขาได้เข้ามาเมื่ออยู่ใกล้ๆได้สัมผัสแล้วปรากฏว่าทุกคนเข้ามาเป็นเครือข่ายเข้ามา เข้ามาแล้วก็มาอยู่มาเฮ็ดแล้วก็มีรายได้อาอยากให้พี่ประดับเล่าถึงการบริหารจัดการคนงานจักนิดนึงครับ
ครับผมก็เมื่อก่อนก็ใช้วิธีทำด้วยตัวเองครับ พอปริมาณเยอะขึ้นมากขึ้นก็ คุมคนงานไม่ไม่ไม่สะดวกก็เลยหาวิธีหาวิธีแบบทำอย่างไรถึงจะ ไม่ต้องไปคุมเขาก็คือใช้วิธีแบ่งครึ่งครับก็ขายได้แบ่งครึ่งให้เขามาเป็นแรงงาน
เป็นเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับพี่อธิบายนิดนึง
ก็ ก็
คือเราเป็นอะไรให้เขา
อย่าง เราก็เป็นดิน
เอาเป็นดิน
เป็นพื้นที่
เอาเดี๋ยวหันหันหันไปดูดิน
ครับผมเป็นเป็น
หันนะ
เป็นดินวัตถุผสม
เอามามา
พร้อมใช้แล้วนะครับมีแกลบมีดิน ครับแล้วข้างล่างก็เป็นน้ำเราก็จะหาแหล่งน้ำให้เขา
อ่า
มีแหล่งน้ำ
มีมีแหล่งน้ำนี่บ่อลูกรังเก่า
ครับผมแล้วก็มีพื้นที่
มีพื้นที่มี
เดินเดินสปริงเกอร์สร้างโรงเรือนให้เขา
มีแหล่งน้ำ
ครับผม
มีอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์พร้อม
ครับผมเขา
มีมีต้นพันธุ์
มีต้นแม่พันธุ์
ต้นแม่พันธุ์
ครับผม ก็เขาก็
มีสต็อก
มีสต็อกเขาหาเองหมดเขา
เอาสสสต็อกนี่เขาหาเองเหรอครับ
เขาหาเองหมดครับเขาทำเองหมด
อ๋อ
เราก็ให้เขาเริ่มตั้งแต่เพาะเมล็ดจนเสียบจนขายได้เลยนะครับจนจนพร้อมขายเลยเราก็จะแบ่ง
แบ่งยังไงครับ
แบ่ง ก็ประมาณหกสิบสี่สิบนะครับเขา
เขาหกสิบ
เขาหกสิบ
นั่นเห็นว่าเขาหกสิบเปอร์เซ็นต์เฮ็ดบ่ได้ผมนี่ถึงอยากมาศึกษาเบิ่งงานไงไอ้ตอนนี้ในกระบวนการว่าเริ่มจากเพาะเมล็ด
เราได้สี่สิบ
ต้นกล้าแต่ว่าเขาเป็นแม่พันธุ์ให้เขา
ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นถุง
ถุงเขาต้องซื้อเองครับ
ถุงต้องซื้อเองดิน
ครับผมดินเราหาให้หมด
ดินผสมผสมให้พร้อมหาให้พร้อม
พร้อมพร้อมเรียบร้อยครับใช้ได้เลย
อ่าครับ จังไหนต่อครับ
ก็ มันก็มีพวกนี้ละหาให้เขาหมดเขามีแรงงานเขาต้องดูแลขายได้เมื่อไหร่เราแบ่งครับ
แบ่งทันทีหรือว่าขึ้นบัญชีไว้
แบ่งทันทีเลยก็ได้ครับหรือจะขึ้นบัญชีก็ได้แล้วแต่ว่าสะดวกเขาอยากได้แบบไหน ถ้าแบ่งเลยก็ได้ครับบางรายก็แบ่งเลยขายได้เอาไปเลย
แบ่งเลย
ครับผม
หรือว่าถ้าผู้ใดเดือดร้อนเรื่องเงินมีผลงานอยู่แล้วอาจจะเอามา
ก็ได้ครับ
มาขอเบิกเล็กๆน้อยๆได้เยอะแต่ว่าเบิกเมดบ่ได้
ได้อยู่ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวสิเสียระบบที่นี่สิ่งที่ผู้สิ่งที่ที่สิ่งที่อยากให้ให้เบิ่งอีกนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากบักม่วงแล้วมีอย่างอีกครับพี่
ก็หลักๆเลยก็มีมะม่วงมะปรางขนุนมะขามเปรี้ยวยักษ์แล้วก็ยังมีไผ่ครับ ไผ่ซางหม่นครับ
ไผ่สร้างมน
ครับผมอันนี้เราก็ผลิตเยอะแล้วก็เราเรากล้าพูดได้ว่าเราเป็น เป็นคนแรกๆที่เริ่มผลิตครับ
อ้าวนี่นี่ผมบอกให้ฟังนะจากจังหวัดหนองบัวลำพูดันด้นมาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ก็เนื่องจากว่าหนึ่งสินค้าคุณภาพสองมีไม่ผลทุกชนิด ใส่คำว่าไม่ผลทุกชนิดนอกจากนั้นที่สำคัญคือราคาถูก ราคาถูกก็คือว่าสหกรณ์ที่สิเอาไปแล้วเอาไปขายมันต้องทำเอาไปทำแล้วก็ต้องมีกำไรขายกำไรผมสิยกตัวอย่างง่ายๆจังบักม่วงที่เห็นอยู่เบื้องหน้าเนี่ยครับยังสิขายต้นเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าขายอยู่ที่หน้าร้านเราขายปลีกนะครับก็ร้อยห้าสิบบาท
น่ะร้อยอันนี้เป็นพันธุ์หยังครับ
อันนี้เป็นมะม่วงเขียวใหญ่ครับ
เขียวใหญ่
ครับผม
เขียวใหญ่นี่ร้อยห้าสิบบาทถ้าอยู่ในตลาดมาต่ำกว่าสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบ
ครับผมก็ ก็เราขายอยู่ที่นี่ร้อยห้าสิบแต่ถ้าราคาส่งก็ยังลดได้อีกครับ
นี่ อ้าวราคาส่งลดได้อีกอ้าวมือนี้มือนี้สากลสิมาเอาราคาส่ง
ครับผม ครับผม
<laughs> อ้าวนอกจากนั้นแล้วเอา นี่อีหยังเนี่ยอยากให้ไล่ไปเป็นตัวไปเอามะขามเปรี้ยวยักษ์
มะขามเปรี้ยวยักษ์
ครับขายต้นเท่าไหร่
ก็จะเป็นราคาที่ขายอยู่ก็สามสิบบาทนะครับ
ราคาขายสามสิบบาทราคาส่งต่างหาก
ราคาส่งอีกต่างหากครับ
ดังเอามะม่วง
ก็ไซส์เล็กก็สามสิบบาทครับ
เริ่มจากสามสิบบาท
ครับผมส่งก็ลดได้อีก
ส่งรถเริ่มเริ่มจากถูกที่สุดเนี่ยเนี่ยผมว่าอ่ามีมะขามเปรี้ยวยักษ์มี มะม่วง
มะม่วงขนุน
ขนุนขนุนต้นเท่าไหร่ครับ
ก็ราคาเดียวกันนะครับ
ราคาเดียวกัน
ครับผม
อ่า ทุเรียนเห็นทุเรียนหลายพันเลย
อ๋อทุเรียนนี่ก็จะราคาสูงกว่าเพื่อนหน่อยนึงครับทุเรียนนี่เราต้องนำเข้ามาจากที่อื่นครับ
อ๋อทุเรียนทุเรียน import มาจากทั้งจันทบุรี
ครับผมครับผม ครับผม
ราคาแพงจักหน่อยเพราะว่ามีต้นทุนแต่ว่าเอามาบริการซื้อๆบ่ได้หวังผลกำไร
ครับผม
เอามาหมายถึงว่าจังผมมาเนี่ยผมก็ได้สินค้าไปทุกอย่างคือบ่เอากำไรเอากำไรมาเอาอยู่น้ำพวกที่เจ้าของมีอยู่แล้ว
ครับผม
เป็นสั้นปะครับพี่
ใช่ครับ
อ่ามีเห็นมะขามป้อมก็มี
มีครับ
มะขามป้อมยักษ์ก็มีสะเดาดำ
มีครับ
นั่นสะเดาดำ
สะเดาทวายก็มีครับ
สะเดาทวายสะเดาดำมายงชิด
มีครับ
มะปราง
ใช่ครับมีครับ
อีหยังแน่บ่มีครับ
ที่ไม่มีเหรอครับ อืมมันก็ยังไม่รู้
มันก็มันมันจะสิบอกว่าไหนแล้วมันบ่มี <laughs> แต่ว่าสิ่งที่น่าน่าสนใจผมว่าเป็นพื้นที่แปลงเดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเอาขอทบทวนอีกจักเทื่อจากไรครับพี่ประดับ
สี่ร้อยกว่าไร่ครับ
สี่ร้อยกว่าไร่ทั้งหมดนี่ทั้งหมดนี่เป็นแปลงเพาะชำนะสี่ร้อยกว่าไร่เนี่ยนะ
รวมทั้งหมดครับถ้าแปลงเพาะชำก็ประมาณสองร้อยครับ
ทั้งทั้ง ทั้งแปลงเพาะชำสองร้อย
ครับผม
แล้วก็ทั้งแปลงปลูก
ครับผม
ก็อีกสองร้อย
ครับผม
ใส่ใส่เข้ามาอลังการมหาศาล นอกจากตรงนี้แล้วพี่ประดับนี่ก็ยังเป็นปราชญ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์คือสถานตรงนี้เป็น ที่ศึกษาเรียนรู้
ครับผม
ทั้งเศรษฐกิจพอเพียงทั้งองค์ความรู้ทั้งเศรษฐกิจแบบผสมผสานมีบ่อเลี้ยงป่าบ่อเลี้ยงโอ้บ่อลึกเลยบ่อบ่อใน
บ่อลูกรังเก่าครับ
บ่อลูกลังเก่าลึก
ลึก
ประมาณ
ลึกหลายเมตรครับประมาณเกือบสิบเมตรครับบางโลก
ลึกเกือบสิบเมตรแล้วก็นาแรงก็มีกิจกรรมให้ผู้ใดอยากตกป่ามาอีกเด้
ครับปีนี้ก็เราก็ผ่านแล้งมาได้ด้วยน้ำที่เราเก็บไว้เองครับ
นั่น น้ำที่ใส่ก็คือน้ำจากบ่อลูกลังซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบ่มีผู้ใดเห็นค่าตรงนี้ตรงนี้เดิมที่เป็นแปลงหยังครับพี่
บ่อลูกรังเก่าครับ
เป็นบ่อลูกลังเก่าเป็นป่าเอียงนอสมัยตะกี้เป็นป่าไม่ยายาบไม่ยาลาบ
เป็น
ไม่ละไม่ยายาบไม่ยาลาบยักษ์ดิ
เมื่อก่อนก็จะเป็นไม้ทั่วไปเขาขุดลูกรังไปแล้วก็จะมีไม้ยะลาบขึ้นครับ
ไม่ไม่ยาลาบมันเว้ายากไม่ยาลาบยักษ์ขึ้นเต็มเลยผมมาเบิ่งพี่ประดับนี่นี่ปีปีนี้ปีที่เจ็ดที่แปดแล้วเลยประมาณปีที่แปดตั้งแต่รู้จักพี่ประดับมาเพิ่นขยายออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่อ่าอีกส่วนหนึ่งที่ที่สิเห็นได้ชัดก็คือทั้งนี้ เอาขอหันหน้ามาทางนี้ด้วยครับพี่ทั้งนี้ก็คือเดี๋ยวนี้เป็นชาวบ้านเดิมที่นี่ชาวบ้าน
ใช่ครับ
เป็นชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
ใกล้เคียงครับ
ตอนนี้บ่เป็นชาวบ้านอยู่ใกล้เคียงแล้วเขาว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ก็มาเป็นเพื่อน ทำด้วยกันครับ
มาเป็นเครือข่ายมาเป็นเพื่อนทำด้วยกันแล้ว
ครับผม
คือคือ เป็นหยังค่อยขยายไปอย่างซี่เนื่องจากว่าหนึ่งคนที่อยู่นี่ได้ความรู้สองเป็นงานที่บ่หนักมีห่มให้อยู่พร้อมบ่มันก็ตากแดดตามสมควรแหละมันบ่มีหยังงานสบายดอกนอกจากงานในเป็นผู้จัดการในห้องแอร์
ครับผม
ที่นี่งานจังซี่เนี่ยพอชาวบ้านเห็นเรามีรายได้ ก็เลยเข้ามา
ครับผม
แล้วเขามาจังต้นใหญ่ๆนี่เขาสิมีรายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ก็เท่าๆกันนะครับ
ประมาณเท่าๆก็คืออยู่ประมาณห้าสิบบาทขายขายร้อยนึงเขาได้
ครับ เขาทำเองได้เองเลยนะเขาได้เต็มเลยครับ
ได้เต็มขึ้นได้เท่าไหร่ครับพี่
ก็ได้เท่ากับเราเลยครับก็เขาก็จะได้ราคาต้นละร้อยขึ้นนะครับ
โอ้เขาก็ได้นั่นเห็นบ่ต้นละร้อยทั้งที่เขาบ่ต้องมีหยังเขามีแต่ความแต่นี่เขาเชี่ยวชาญใส่เขามาเชี่ยวชาญก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับผมแต่อันนั้นเขาทำเองนะเขาเริ่มต้นเขาเองทั้งหมดเลยนะครับเขา
เริ่มต้นเอง
ครับเขา
อันนี้ชาวบ้านแตกต่างกันทั้งนี้บ่พี่
ใช่ครับชาวบ้านเขามาเริ่มต้นเขาเองเขาทำเขาเองเขาก็จะได้ราคาเต็มเลย
เอาผ้าไปเบิ้งอันนี้บักม่วงเองครับพี่เอามา
อันนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้ครับ
นี่
อันนี้น้ำดอกไม้ครับ
สีทองมาครับพี่
ครับผม
อันนี้น้ำดอกไม้สีทองนะไอ้น้ำดอกไม้สีทองเนี่ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาเจ้าเห็ดเห็ดง่ายไง
อันนี้เสียบยอดครับ
อันนี้เสียบยอด
เสียบยอด
น้ำดอกไม้สีทองยังยังสีเขาส่งราคาเท่าไหร่ครับพี่
รุ่นนี้ก็ไซส์นี้ก็ส่งยี่สิบห้าบาทถ้าใช้เยอะๆนะครับ
เนี่ย ใส่ยี่ห้าบาทเมื่อนี้
แต่เราขายอยู่สามสิบห้า
ขายสามสิบห้าส่งอยู่ยี่ห้าเอามาพี่เด้อผู้ใดอ่ะเอายังซี่ไปนี่ผมที่บอกกล่าวแนะนำไปถึงทั้งตลาดนัดแต่ละนัดพวกที่ตลาดนัดวันพุธก็ดีวันศุกร์ก็ดีหรือว่าวันที่หนึ่งก็ดีสิบห้าก็ดีตลาดนัดในประเทศไทยเนี่ยผมว่าถ้าสิสนใจมาเอาต้นไม้อยู่นี่นะผมเห็นว่ามือนึงนึงนี่ขายได้หลายขั้นสิบรถเป็นเงินหลายบาทเดี๋ยวสภากรพันสิถามหาว่าเป็นเงินหลายบาทก็แล้วกันผู้ใดสนใจทั้งตลาดนัดก็ดีถึงว่าพ่อค้าขายทรงขายปีกต้นไม้ก็ดีมานี่เลยอยากได้เบอร์โทรพี่ประดับไหมเบอร์โทรเบอร์หยังก็พี่ประดับ
ก็ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
ศูนย์สองสามเก้าครับ
ศูนย์สองสามเก้าเอาเดี๋ยวผมสิลงเบอร์ให้อีกทีหนึ่ง
ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าสาม
ศูนย์สองสามเก้าครับ
ศูนย์สองสามเก้านี่แต่แต่ว่าอีกภาคบ่ายอีกจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมขอพักก่อนมันแดดเดี๋ยวสิพักแล้วก็สิมันผมสิตะเวนให้เบิ้งทั้งสวนเลยสิเป็นภาพรายการสดๆไทยตะเวนทั้งสวนเลยขอพักจักแป๊บนึงไปกินกาแฟก่อนเนาะเอาเมื่อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนพี่ประดับปินนาขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ